สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมากินข้าวกับน้ำพริกค่ะนี่น้ำพริกตาแดงปลาย่างนะคะ ของแบรนด์แก้มยุ้ยน้ำพริกตำมือโคตรเผ็ดค่ะนี่เลย กินไปแล้วนะคะแล้วก็วนกลับมากินอีกรอบหนึ่งชอบตระกูลตาแดงค่ะ ของเขามันเผ็ดดี เผ็ดแบบสะใจอะ ชอบเดี๋ยวเราจะมาขยำข้าวกินกันค่ะ แล้วก็ผักนะคะ วันนี้มียอดกระทกลกนะคะ มีหลายคนมินเชื่อว่ายังไม่เคยกินยอดกระทกลกนะนี่ หรือว่ายอดเสาวรสป่าค่ะ แต่ว่าบ้านมินเรียกกระทกลกนะนี่ ใครเคยกินบ้าง แล้วก็อันนี้จะเป็น มะหอยอะค่ะ ทางภาคเหนือจะเรียกมะหอยตระกูลเดียวกับมะระนะคะ อันนี้เป็นมะระขี้นกค่ะคนละอันกันนะ อันนี้ผักชูรสหน้าบ้าน อันนี้ดอกกระเจียวหน้าบ้านค่ะ ขึ้นอยู่ดอกเดียว <laughs> แล้วก็ปลาแห้งทอดนะคะ แล้วก็ซุปลูกกระเจี๊ยบกับผักปัง แล้วก็ไข่เจียวค่ะ <laughs> รู้สึกว่าหลายอย่าง ดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะ แต่เยอะมาก นี่เลย น้ำพริกตาแดงปลาย่าง ของแก้มยุ้ยตำมือโคตรเผ็ดค่ะ หอมมากทุกคน หอมความเผ็ดค่ะ แค่ได้กลิ่นก็รู้แล้วว่าแบบเผ็ดมาก แล้วก็หอมกลิ่นปลาย่างค่ะ ใครที่แบบว่า กินเผ็ดไม่ได้นะคะ ก็คือเราก็อย่าขยำเยอะ เราก็แบบ ใส่พริกบางๆ ข้าวเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้ากลัวเผ็ดอะ แต่มิ้นอะเป็นคนที่ ชอบแบบข้าวที่แบบว่าเราคลุกแล้วแดงๆแบบเนี้ย นี่เลยคลุกเสร็จก็จะแดงๆแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยยอดกระทกลก อ่อนๆเลยค่ะ เผ็ด <laughs> กินน้ำซุปรอเลยอะ น้ำพริกตาแดงปลาย่างเนี่ยมิ้นกินแล้วนะคะ ของแบรนด์เนี่ยแต่ว่าวนกลับมากินอีกรอบนึงค่ะ กินครบทุกตาแดงละวนมากินใหม่อีกรอบนึง เผ็ดตะโกน เผ็ดจริงๆ ใครไม่ชอบกินน้ำพริก แบบเผ็ดๆนะคะน้ำพริกอื่นเขาก็มีนะลองไปดูกัน มะหอยเหลืองๆเลยค่ะ มันเหี่ยว ตระกูลเดียวกับมะระแต่ไม่ได้ขมเหมือนมะระนะคะ อันนี้ตอนนั้นไปภาคเหนือแล้วก็ได้หัวมันมาแล้วมิ้นปลูกไว้แล้วก็ออกดอกปีละดอกทุกอันนี้เลย ปีละดอกทุกปีเลยค่ะ กิน ยอดกระทกลงนี่หายากนะอยู่กรุงเทพอะ ยอดกระทกลงเนี่ย บินตรงมาจากสุพรรณบุรีเลยนะ เจ้าของแบรนด์น้ำพริกส่งมาให้ค่ะ ขอบคุณมากๆ โอ้ยได้กินสักที ของที่แบบอยากกินมานานละ ไข่เจียวใส่หอมแดงค่ะ จำได้ตอนเด็กๆอ่ะ ไข่เจียวหนึ่งฟองกับหอมแดงสองสามหัว คือใส่ให้แบบว่า ให้มันได้เยอะๆ ลูกมัน เมื่อก่อนไม่เคยรู้เลยนะว่า อันเนี้ยกินได้ มิ้นมาเริ่มกินเมื่อปีที่แล้วนี่เอง แล้วก็ไอ้ยอดเสาวรสก็กินได้นะ เสาวรสที่มันเปรี้ยวๆอ่ะ ยอดของเขาก็กินได้ ยิ่งอากาศร้อนๆนะเผ็ดเหงื่อแตกเลยอะ น้ำพริกของเขาไม่ติดหวานนะคะ มะระขี้นกขมอ่ะ อันนี้ไม่ใช่มะระขี้นกนะ แต่อยู่ตระกูลเดียวกับมะระขี้นก ปกติลูกต้องเขียว อันนี้เหลืองอะเก็บไว้นานกัน เม็ดแก่ๆข้างในมันมาก ดีนะมีไข่เจียวแก้เผ็ด ไม่งั้นขิดแน่ อันนี้ไม่เก็บมาอย่างนั้นอะเอามาวางไว้ให้มันสวยงาม มันแก่แล้วค่ะ แก่แล้ว หอมอะ ยอดกระทกลกเดี๋ยวรอบยังมีอีกครึ่งหนึ่งเดี๋ยวมิ้นจะเอาไปผัดน้ำมันค่ะ แล้วดูแน่นมากพริกที่ให้มานี่แบบโอ้โหกระปุกเนี้ยกระปุกนี้กี่กรัมเนี่ย300 กรัมค่ะ ใครอยากกินแบบว่าทดลองก็มีกระปุกเล็กนะ โอ้ยเผ็ด อันนี้ผักปลังนะคะ รู้สึกวันนี้มินกินแต่ผักใบเขียวเยอะมากเลยอะ วันนี้มินถ่ายคลิปวันเสาร์นะคะ แต่ไม่รู้จะได้ลงวันไหน คลิปอะ คลิปที่ทุกคนเห็นอะ บางทีเห็นมิ้นลงคลิปแต่เช้าเลยอะไรเงี้ยมิ้นไม่ได้มิ้นสต็อกคลิปไว้เฉยมิ้นทำคลิปแล้วมิ้นเพิ่งตัดต่อเสร็จอะไรเงี้ยมิ้นก็เพิ่งมาลง แล้วก็ บางคลิปนี่คือดึกมากใช่ไหมที่มิ้นลงไม่ได้กินมื้อดึกนะกินมื้อเที่ยง มิ้นเป็นคนที่กินมื้อเที่ยงมื้อเดียวค่ะ เที่ยง 39เห็นไหมตัวเลขสลับมือมิ้นก็สลับนะอันนี้มือขวาไม่ใช่มือซ้ายนะ มันสลับเพราะเราหันเข้าหน้าจอไงคะ อันนี้ก็ มิ้นชอบกินมะระขี้นกแบบลูกเล็กๆแบบเนี้ย มันจี๊ดดีขมจี๊ดดี ขมกว่ายาอีกอะ ยาบางชนิดยังไม่ขมขนาดนี้ แต่ก็อร่อยชอบ จริงๆมีวัชพืชอีกหลายอย่างที่มินกินเป็นนะแต่ว่ามินอยู่กรุงเทพบางทีมันไม่มีอะ บางทีมันไม่มีตอนเด็กๆมินจำได้เลยว่าแบบ รู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้มันเหมือนหญ้าเลยทำไมแบบแม่ต้มให้กินอะไรเงี้ย ขึ้นง่าย ปลาแห้งอันเนี้ย ลองทักที่เพจแก้มยุ้ยน้ำพริกตำมือโคตรเผ็ดนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะมีเขาไม่ได้มีตลอดนะเขาจะมีแค่นิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยเป็นบางครั้งเป็นตามแบบฤดูกาลอะไรเงี้ยอร่อยมาก ใครอยากกินน้ำพริกนะคะ ที่ TikTok แก้มยุ้ยน้ำพริกตำมือโคตรเผ็ดนะคะ แล้วก็ใครอยากกินแล้วก็ไม่มี TikTok ที่เพจเขาก็มีนะคะ ก็คือน้ำพริกตำมือ เอ้ยแก้มยุ้ยน้ำพริกตำมือโคตรเผ็ดเหมือนกัน แล้วก็ถ้าใครไม่มีเลยก็คือชอบซื้อใน Shopee เดี๋ยวมิ้นจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ ลิงก์มิ้นจะทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะคะ โอเค วันนี้มิ้นก็ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้มิ้นด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ